ช่วงนี้นี่ต้องมีวางแผนไปทำบุญหรือยังคะพี่คริสหลังจากที่มีหมอดูออกมาทักอะค่ะ
เออ
ต่อไปทำแล้วเมื่อวานก่อนนะเมื่อวานก่อนก็ไปทำบุญลงศพมาอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วก็ดีครับเพราะว่าเขาเตือนมาเพราะธรรมดาเราก็ทำอยู่ทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนบริจาคเงินแบบว่าช่วยพวกเด็กกำพร้าหรือว่าเข้าวัดเข้าอะไรเงี้ยแต่ลงศพ ก็ปีนี้ยังไม่ได้ทำก็ได้ทำพอดี
แสดงว่าส่วนตัว
มีแผนจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ทำอยู่แล้วทุกเดือนเราก็เป็นโยมอุปถากให้พระที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วครับทุกเดือนเป็นมา2 ปี 3 ปีแล้วครับก็ทุกเดือนก็
แสดงว่าส่วนตัวพี่คิดก็เชื่อเรื่องนี้พอสมควรไหมพี่
คือเราชอบปฏิบัติธรรมเนาะเราชอบนั่งสมาธิชอบอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ถ้าเกิด ทางพุทธศาสนาแล้วถ้าเกิดยังส่งเสริมในเรื่องของการปฏิบัติธรรมยังอะไรอยู่ผมคิดว่ามันก็เป็นมรดกของเราอ่ะมันก็น่าจะ ช่วยกันรักษาเอาไว้แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยเพราะว่าเราเองก็ เราชอบมันก็เราได้ประสบมาเนาะเราก็ได้ไปนั่งสมาธิอะไรมาเรารู้สึกสบายอะไรเงี้ยโล่งอะไรเงี้ยเรา ก็ทำเรื่อยๆเราก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
เห็นพี่
ครับแต่เราก็ไม่เคยได้บอกใครเราก็ทำของเราเอง
เห็นวุ้นเส้นบอกว่าถ้าพี่คริสคิดจะบวชเนี่ยอาจจะไม่สึก
บวชแล้วปูรู้สึก
อ๋อไม่คือว่าเคยโดนทักตอนเด็กๆอะไรเงี้ยคือทั้งพระทั้งคนที่มีเซนส์มีอะไรเขาก็ทักคุณแม่มาบอกว่าถ้าจะให้บวชให้ไปบวชตอนแก่ๆเลยบั้นปลายชีวิตเลยเพราะว่า ถ้าบวชเร็วอาจจะไม่สึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชีวิตตอนเด็กโลดโผนเหลือเกินอะไรเงี้ยเราคือผ่านมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้าเกิดเราไปตรงนั้นเราอาจจะได้เจออีกทางนึงอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คงเบลอๆมั้งเพราะว่าอยู่ดีๆเราก็ชอบต้องปฏิบัติธรรมชอบอะไรอย่างงี้ชอบอ่านพวกคำสอนของพระพุทธเจ้าพวกอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้แบบว่าต้องเป็นพุทธอย่างเดียวนะผมก็อ่านไปหมดอะ
ค่ะ
ทุกศาสนาเพราะผมว่ามันก็มีประโยชน์มันเป็นข้อคิดให้กับเราอะไรเงี้ยนะฮะ อะไรอย่างนั้นแต่ว่าเราฮะ
เชื่อคำทำนายนั้นไหมครับ
มันก็อยู่ที่ตัวเราเนาะแต่ว่าคือตอนนี้คือ ก็เคยคิดเคยคุยว่าเอ้ยอยากจะบวชสักเดือนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงเวลามันก็ไม่เคยที่แบบจะมีเวลาว่างสักทีเพราะว่าถ้าบวชไปเนี่ยคงจะไม่ได้บุญคงจะสร้างกรรมให้หลายคนเลยเพราะว่าทุกคนคงจะแบบว่า
ต้องทำอะไรแทน
ใช่ใช่คือว่าทั้งงานทั้งละครทั้งอะไรใช่ไหมคืออยู่ดีจะไปบวชก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบงานก็อยู่มันก็เลยยังไม่มีเวลาที่ สมควรที่จะได้พอดีก็เลย
แต่ก็ยังตั้งใจลึกๆอยู่
ก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คงสักครั้งหนึ่งก็คงต้องมีครับ
แต่ก็คงไม่
แต่ไม่ได้เร่งไม่ได้แบบว่าไปแบบ
ไม่ใช่เร็วๆนี้
fix ว่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เร็วๆนี้
ก็ตอนนี้ดูจากทรงแล้วก็คงยังไม่ได้ครับ
เหมือนวุ้นเส้นเขาก็แซวว่าเดี๋ยวเหมือนพระเจสันนะบวชแล้วจะไม่สึก
เออ
อ๋อไม่หรอกนะผมว่าไปท่านก็ไปทางท่านแล้วเนาะเราก็อนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนเราก็ยังอยู่ตรงนี้ฮะยังเป็นปุถุชนทำงานอยู่ <laughs> ยังแบบว่าครับ
เห็นว่าวันนี้พี่บุญมาด้วย
มาด้วยครับมาด้วยว่างครับวันนี้
มาคุมอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่มานั่งกินนะ
เออพาไปกินเลยมั้งยังพี่คิด
<laughs> ยังนะก็เนี่ยนั่งกินปลาหมึกย่างอยู่หลังเวทีเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินครับเดี๋ยวจะไปกินเพราะมากับผู้จัดการผมด้วยวันนี้
จะเป็นไหมครับว่าจะต้องมีลูกก่อนบวชหรือหลังบวชอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคย plan เลยยังไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดถึงจุดนั้นครับ
ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นทำบุญสนับสนุนพุทธศาสนาดีกว่า
เออ
ก็ด้วยครับแล้วก็ช่วยคนที่ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยเราก็ถ้ามีโอกาสเราก็ช่วยอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยตามกำลังที่เราช่วยได้เนาะ ครับ